สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพ คู่ที่หนึ่งนะครับเกมที่หนึ่ง คู่แข่งทำไมไม่เดิน เวลาวิ่งเอามาแล้วครับทีนี้ ไป โอเคขึ้นสูงนำลิ้วมาเลย มา ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทรงไหน เอายอมแพ้ซะว่างั้นวะ <laughs> หมากยังไม่ทันถึงกันเลย เดี๋ยวเป็นสติ๊กเกอร์ก่อนสงสัยคนนี้จะต้อง เป็นประเภทว่าส่งสติ๊กเกอร์ รัวนะครับปิดปิดไปเลยนะครับปิดได้นะครับเราปิดได้ ไม่มีปัญหา รบกวนสมาธิเราเปล่าๆปิดให้มันเงียบไปเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ที่เป็นรูปหน้าเด็กแล้วก็มีกากบาทอยู่ฝ่ามือนะอยู่อยู่ขวามือนะครับ สามารถปิดได้ เขาอาจจะส่งได้นะแต่เราไม่เห็นหรือว่าเขาส่งไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้นะแต่มันไม่โผล่ที่เราแล้วแล้วแหละนะครับแล้วเราทำสิ่งนี้ก็ มันก็ไม่จะไม่รำคาญเรา โอเค ดีกว่าปล่อยให้มันเด้งดึงดังดึงดังอยู่นะครับ <laughs> มันเสียสมาธิเรา ขึ้นไป ปิดสติกเกอร์ไปเลย <coughs> ขึ้นมาเขากิน เขาเปิดกิน ก็เดินดีอยู่นะ ขึ้นไปครับ <coughs> ขึ้นมาแล้วไปครับรองรับการต่อ รองรับการต่อ สลับกันกินคนละตัวเขาเลือกที่จะพาเล่นไปทางนี้นะครับ ขึ้นไป ลงมานี่ ไปนี่ ไปนี่ <coughs> สุขภาพไม่ดีนะครับเป็นไข้นะครับ ไอ ไอมาสามวันแล้วไม่หายนะครับ กินยาแล้วก็ไม่ค่อยดีขึ้นเลย แต่ไข้ไม่ค่อยมีนะแต่ไอเยอะครับ <coughs> น่าจะเจอกับอากาศเปลี่ยนพอดี มานี่ จับกินตัวนี้ คนละตัวไหมหมายเลขสอง เพื่อกินคนละตัว เพื่อกินคนละตัวหรือเปล่า อ่าเวลาจะหมดนะครับ อ่ากินคนละตัวตกลงเขาตกลงปรงใจกินคนละตัว คราวนี้ ขึ้นมานี่ เวลาจะหมดเวลาจะหมด สี่สาม เกือบสามวินะครับ ไปอีก ขึ้นมาแล้ว ต่อออกก่อนให้ทางโล่งๆนะครับ ให้ทางโล่งๆ ขึ้นมา จับกินเฉยๆนี่แหละครับ ต่อสิบเอ็ดไปเจ็ด เสมอหรือเปล่าเนาะเนี่ย ดักนี่ก่อน <coughs> ถ้าเขาจับหมายเลขสิบเขาแพ้นะผมเดินให้สิบสี่กินเลยนะครับ เขาต้องถอยมาทางนี้ คราวนี้เรา ดักนี่ครับ เสียเวลาไปสองจังหวะ ลงไป ถอยหลังเพื่อฆ่าฮอตถอยหลัง เล่นมานี่ ตามมา ลงไป ตามมาจะฆ่าฮอต ย้อนไปจับนี่ <coughs> ลงมา นี่เสมอเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าที่จะชนะหรอก ขึ้นไป นั่นแหละครับพลาดง่ายๆครับลูกนี้ คู่แข่งพลาดนะครับ <coughs> พลาดหรือตั้งใจก็ไม่รู้นะตั้งใจอยากให้แพ้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าเขาเดินเข้าทางก็พอ อืมขึ้นมา ขึ้นไปตัดข้าง อืม ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ มานี่ ไปนี่ตัดข้างนะครับ ถูกทรงถูกตัวซะด้วยนะ ถูกทรงถูกตัวซะด้วย มานี่ ไป ขึ้นไป อืมทางออกไป ขึ้นมา <coughs> ต่อนะครับตั้งใจต่อก่อน ต่อยัด ขึ้นไป ขึ้นไปครับ อืม ไปนี่ดีกว่าเพราะมันลงล็อกพอดีนะครับ เอา กากบาทออกจากเกมเฉยพอรู้ว่าตัวเองจะแพ้นะครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมก็พูดมากไม่ได้อีก เดี๋ยวก็หาว่าผม หมิ่นคู่แข่งอีก นะครับแค่นี้แหละพูดแค่นี้แหละครับ ว่าเขาหนีออกจากห้องเฉยๆ <laughs> พูดไม่ได้นะครับ มี บางคอมเมนต์บอกว่า ชนะไม่ว่าแต่ห้ามไปหมิ่นคู่แข่งอ่าโอเคครับ งั้นก็ไม่หมิ่น โอเคนะครับเหลือ สิบสองวิ ก็ฝากติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับแล้วก็ช่องเกมเนาะ ใน YouTube นะครับ คัมภีร์หมากฮอสแล้วก็ช่องเกม นำเสนอแนวทางหมากฮอสนะครับ สวัสดีครับมาดูคู่ที่สองครับเจอคนเดิมนะครับผมปิดสติกเกอร์เลย ผมรีบปิดเลย <laughs> เจอคนเดิมนะครับ วนมาเจอจนได้ นะครับประมาณนี้ก็ สามารถเดินได้นะแต่เวลาแพ้ ก็ออกจากเกมซะงั้นเน็ตหลุดซะงั้นนะครับ ขึ้นไป ขึ้นมา ไปครับ ไปครับ ขึ้นมา ขึ้นมาทรงนู้น ไปครับ ทำท่าจะต่อเรา ก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย ก็เดินเหมือนเดิมเลย หนีบขึ้นไปเนี่ยครับเหมือนเป๊ะเลย <coughs> แต่รอบที่แล้วผมขึ้นทรงห้าแต้ม แต่รอบนี้ผมขึ้นทรงสามเหลี่ยมแต่มาจบอยู่ที่เดียวกันนะครับ เนี่ยครับขึ้นหนึ่งมาห้าจำได้เลย เขาก็สลับกินยี่สิบสองสิบเจ็ด คราวนี้เขาไม่สลับนะครับเขาเดิน มาฝั่งนี้ผมก็ต่อยันไปเลย กินฟรีคนละตัว นะครับ ฟรีไป มานี่ก็ ดักนี่ ดักค่าฮอตตัวนี้ หนีไป เตรียมไปฆ่าฮอต ไปครับ จับกินเรา หนีครับ เพราะว่าเขาจะจับกินฟรี ไปนู่น คืนมานี่ เอาละครับ จับกินฟรีหนึ่งตัว กินด้วยไม่ได้นะครับ คู่แข่งกินด้วยไม่ได้ ถอยไป เรากินฟรี มานี่ ไล่ฮอต จับกินฟรี ขึ้นไป ให้เลือกกิน อ่านะครับ ค่าฮอต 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 ไปเข้าฮอตน่าจะเสมอนะครับ งานนี้ น่าจะเสมอแล้วแหละ เอาละครับ เขาต้องจูงกันเข้าฮอต เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดช้าเนี่ยไม่ทันเรานะครับ มานี่ ขึ้นไป เอ๊ะไม่แน่นะ เราอาจจะชนะนะครับ ดูดูแล้ว สิบมาเจ็ดไม่ได้ อ่า เดินได้ตัวเดียวตัวนี้ เดินได้ตัวเดียว เดินได้ตัวเดียว เดินมาทางนี้ก็ เรียบร้อยครับ ฮอตออกไม่ได้ <coughs> ขึ้นไป เหมือนเดิมหรือเปล่า ทำท่าจะตัดหน้า แต่เป็นตัดข้าง นะครับ ตัดข้างเลย ขึ้นไป ขึ้นมา มานี่ ไปนี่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  ขึ้นมานี่ ต่อขึ้นไป ขึ้นมานี่ มันดีนะครับคนนี้เดินไม่ลีลา แต่มีช็อตเดียวที่แกทำเสียชื่อเสียงแกก็คือ <laughs> แกหนีออกจากห้องฉันนั่นแหละ เมื่อคู่ที่แล้วนะครับคู่คู่แรก <coughs> ขึ้นไปครับ ไปครับ กินคนละตัว ไปกินคนละตัวแกก็ลงมากินคนละตัว มานี่ก็ ไปนี่ เข้าฮอต เข้าฮอตไหม เข้าฮอตไหมเอ่ย ไม่เข้านะครับไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าก็ไปนี่เลยเรียบร้อยนะครับ นะครับ แพ้เลย นั่นแหละครับสไตล์แกกากบาทแดงออกจากห้องแล้ว อ่ะนะครับผมก็ อย่างนี้ผมจะหยุดวิดีโอไว้เนาะวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ข้ามไปเลย ถ้าเกิดยังไงก็ค่อยเปิดมาใหม่ถ้าแกเดินเนาะ สวัสดีครับมาดูคู่ที่สามนะครับคู่ที่สอง กับคู่ที่หนึ่งคือคนคนเดียวกันนะครับแล้วก็ออกจากออกจากเกมทั้งสองครั้งเลยนะครับ ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ เป็นที่บุคลิกของแต่ละท่านเองนะครับไม่เป็นไร ขึ้นไปครับ ทีนี้คู่ที่สามคู่นี้คู่สุดท้ายนะครับโอ้เดินอะไรเนาะนี่ เดินเหมือนทรงเตรียมพุ่งหัวนะครับ แทรกขึ้นไป นั่นแหละครับพุ่งหัวจริงๆด้วย เตรียมพุ่งหัว ขึ้นไป ขึ้นมา ไปครับ <coughs> ขึ้นไปครับ ขึ้นไป นี่มีสิทธิ์โดนสอง มีสิทธิ์ มีสิทธิ์โดน สะบัด ออกมาดีไหมนี่ กลัวออกมาไม่ดีจังเลยครับ ทำเสร็จแล้วค่อยมาคิดทีหลัง ช็อตนี้ ไป เอาละคนละตัว คู่แข่งตัดสินใจซัดคนละตัว <coughs> ไปครับ มานี่ครับ เรากินมาตกนี่ เขากินสองไปตกนู่น นี่นะครับ น่าจะออกมาดีละ ไป เราเดินก่อนบ้างทีนี้ ขึ้นไปครับ โอ้ โจร กองโจร ขึ้นมา โจรมาทางนี้ก็ไปทางนี้นะครับ ขึ้นไป ต่อค้ำไว้ <coughs> โอ้ย ขึ้นมานี่ครับ มานี่ โอ้ย เดินถูกไหมนี่ กลัวลืมจังเลย ขึ้นไปครับผม ต่อว่าแล้ว ตัดหางเราแล้วงานนี้ แทรกกิน หนีไปทางนี้ ให้เลือกกิน อ่า เลือกกินมาทางนี้นะครับ ต่อไว้ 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 เข้าไปทางนู้น เราก็มานี่ มานี่ก็ หนีไปเข้าฮอต ไป เข้ากิน เข้านี่ก่อน ก็ไปนี่ อย่าหยุดกินนะพี่ โคตรสวยเลยแต้มนี้ พี่อย่าหยุดกินนะ โอ้ย กลัวดิเนาะ กลัวกดยอมแพ้ไม่ได้เอาไปลงคลิปสั้นนะครับ ลักษณะนี้ นานว่าไหมล่ะ รู้ว่าตัวเองจะโดนสามต่อนะครับ <laughs>